วันนี้จัดโปรโมชั่นไปเบาๆนะคะสองโปรโมชั่นค่ะ เอ็กซ์ฟาเฮิร์บลูกค้าคนแรก กล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีกำลังขาเดิน ทานไปได้สามกระปุกนะคะ ตอนนี้ลูกค้าเดินได้แล้วสั่งต่อเนื่อง และลูกค้าคนที่สองเป็นเบาหวานระยะเริ่มแรกจัดไปอีกหนึ่งโปรโมชั่นค่ะ และลูกค้าคนที่สามวันนี้ กาแฟ คลาสสิกนะคะ กาแฟคลาสสิกค่ะ กาแฟตัวนี้ บำรุงร่างกาย บำรุงสายตา และบำรุงสมองด้วยนะคะ วันนี้จัดไปเบาๆค่ะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หก สี่ หก หนึ่ง สาม นะคะ ต้องลองค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันดียังไง